คุณวิทยวัฒน์เนี่ยลงคลิปคลิปนี้ฮะ อเมริกาประเทศที่งดงามของสามนิ้วนะเป็นอีกมุมหนึ่งฮะ ซึ่งเราก็ได้เห็นกันบ่อยครั้งนะจริงๆแล้วเนี่ย
อืม อืม
คือสภาพการยึดครองพื้นที่สาธารณะเป็นที่อยู่อาศัยของคนไร้บ้าน
ค่ะ
นะดูสิฮะ คือถ้ายึดหลักสิทธิเสรีภาพนะ นะ จะบอกว่าเป็นต้องรักษาความสมดุลของชีวิตผู้คนกับทางเท้าหรือเปล่า
ค่ะ
คุณชาติคุณชาติพูดเนี่ยใช่ไหมหาบเล่แผงลอยอย่าอย่าให้เลยไปถึงขนาดนี้ก็แล้วกัน
อืม ค่ะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ ทรัพย์สินสาธารณะก็จะกลายเป็น มันจะเป็นโศกนาฏกรรมของ ของทรัพย์สินสาธารณะ
อืม
ถ้าไม่มีการบริหารจัดการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกทมเองนั่นแหละต้องบริหารจัดการอย่างทางเท้าเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ แล้วอย่าให้ถึงขนาดเป็นแบบนี้ในอนาคตอะนะฮะ
อืม
โอ้โหคือ ในแง่ของคนไร้บ้านก็ต้องจัดสรรต้องหาทางแก้ปัญหา
ค่ะ
ยุคที่แล้วเนี่ยก็พยายามทำบ้านทำจุดต่างๆแล้วมันติดขัดอยู่ตรงไหนก็ไปแก้ใช่ไหมฮะ
พยายามจัดระเบียบค่ะ
เออนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง ข้อคิดคำเตือนจากโลกออนไลน์นะ